เอาละครับมาน้อยมาแล้วพี่น้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านด้วยครับ สวัสดีเช้าวันที่ อาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคม 2567 เราก็อยู่กับพี่น้อยเมืองนนท์เหมือนเดิมผมก็เคบเด็ดนะฮะวันนี้ก็มาติดขอบตาช่างมวยดีวิถีไทย
ครับ
นะช่อง 36 เที่ยง 15แล้วก็แจ้งข่าวดีเดือนหน้า
ครับเที่ยงจะมากเวลาเดิม เดือนหน้า
ก็ของวันเสาร์
ของวันเสาร์
ท็อปนิวศึกจิตมนนท์
ครับ
ก็จะไปอยู่ที่อ้อมน้อย
อ้อมน้อย
จากนั้นไม่ต้องไปไหนเลย
ไม่ต้องไปไหนเลย
ก็ช่อง 3 ช่อง PPT 6 แล้วก็ช่อง JK 18 ก็อยู่งั้นเลย32
ครับ
คู่ เตรียมกระสุนให้พร้อมนะเสาร์หน้านี่ไม่ใช่เสาร์หน้าเดือนหน้า
เสาร์ที่1 มิถุนายน
ก็จะไปอยู่ที่นั่นที่นี่ก็จะจัดเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียว
ครับ
อนาคตข้างหน้าจะเปลี่ยนไปยังไงก็ว่าอีกทีหนึ่ง
ยังไม่แน่นอนครับ
มาดูรายชื่อนักมวยเช้านี้นะคู่แรกนี่ VIP นี่สิทธิ์จ่าต้นเนี่ย105 ปอนด์เมื่อเช้าก็มาเกินไป
ครับ
.9 ผ่านเรียบร้อยแล้วนะ ส่วนเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่เมืองเมื่อเช้ามา105มาเกินไปปอนด์ครึ่งนะ
ครับ
ก็ผ่านเรียบร้อยสำหรับคู่แรกนี่ผ่านเรียบร้อย ส่วนคู่ที่2หลานย่าแก้วกล้วยบางคอแหลมนี่121ก็มาขาดไปนิดนึง
ครับ
ขาดประมาณเกือบปอนด์ วันนี้เขาเจอกับรุ่งราวีสิทธิวัฒน์หรือว่าศักดิ์อินเตอร์เก่านะก็เมื่อเช้าก็121
ใช่
ปอนด์มาพอดีสำหรับคู่ที่2ทีนี้เอาคู่เอกมาไว้คู่ที่3นะเพราะว่าเพื่อ
เพื่อแฟนมวยจะได้ไปภาคมวยช่องเจ็ดสี
ช่องเจ็ดสี เพราะว่าถ้าทุกอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยพอคู่เอกปุ๊บมันจะกร่อย
ครับ
มันจะเหงาเพราะว่าบรรดาขาไหลเข้าไปช่องเจ็ดสีหมด
ครับ
ฉะนั้นก็เลยทางทีมงานก็ปรับเปลี่ยนเอาคู่เอกมาไว้คู่ที่3คู่ที่3นี่ก็ชิงแชมป์ว่างด้วยนะชิงแชมป์ว่างระหว่างเจ้าจุลศึกสจวิชิต8
ชิงแชมป์ว่างครับ
ริ้วคู่นี้ก็ชกกันในพิกัด136แต่ว่าชิงแชมป์ 135จรวดศึกก็มาเกิน.7ส่วนชาติชนินสจต้องปราจีนก็มาเกินไป
ครับ 15
.5แล้วก็คู่ที่ไฮไลท์คู่ที่4ก็เป็นอะไร โชคชัยชาญ เจ๊กกี้ยิมเจอกับเคตัสโกตี
ครับ
ซูนุกเกอร์เคตัสนี่ก็คือ121 ปอนด์
ครับ
ส่วนในโชคชัยชาญนี่ก็มาพอดีส่วนในเจ้าเคตัสเนี่ยอาจจะเกินไปสักปอนด์หนึ่ง
อ้อนหนึ่ง
นี่คือทั้งหมด4คู่แล้วคู่5ก็ไม่ต้องชั่งน้ำหนักก็ ชกกันเลยผ่านเรียบร้อยอันนี้คือทั้งหมดศึกมวยดีวิไทย
ผ่าน
น้ำหนักเช้านี้อ่ะพี่น้อยเป็นไงช่อง FM ของพี่น้อยเป็นไงช่วงนี้
ก็สถานีวิทยุของผมก็ยังจัดรายการ วิจารณ์มวยตู้สองคู่รวยทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ครับ ครับ ครับ
ณ สถานีวิทยุจส1คลื่น657 ระบบ
อือ
AM ตั้งแต่เวลา 9:10 น.ถึง 10 โมงเช้าก็เป็นเวลาดีครับมวยชั่งหนักเสร็จผมก็เช็คทุกรอบทุกช่อง
อืม อือ
ให้แฟนมวยตู้ได้รู้คู่มวยที่แน่นอนที่ชกออกทีวีแล้วก็สองคู่รวย
ก็เข้าไปรับชมกันได้
ครับรับฟังกันได้ครับ
ระบบ AM นะ AM ระบบดั้งเดิมเลย
AM ครับ657ครับ
เสียงแจ๋วไหม
โอ้เสียงแจ๋ว
แจ๋วนะ นั่นคือ2คู่ร้อยของพี่น้อย
ครับ
อ่ะวันนี้มาดูทัศนวิจารณ์การทัศนวิจารณ์ก็เหมือนการคาดการณ์
ครับ
คิดว่าคาดว่าตัวนี้จะชนะขึ้นเวทีก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับไม่
อ่ะวันนี้ก็มาลุยกันต่อเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วผมไม่ได้อยู่ผมไปเชียงใหม่
ครับ
เลยไม่ได้มาเจอพี่น้อยวันนี้กลับมาเจอเหมือนเดิมอ่ะคู่แรก VIP สิทธิ์จ่าต้นเจอกับเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่เมืองคู่นี้ไม่เคยชกกันมาที่ไหนมาก่อนนะ VIP นี่ก็เพศผมดูแล้วมาเพศ
โอ้เป็นมวยเตะขาต่อยหมัดฟันศอกเป็นมวยเปิดเกม
เดิน ส่วนเพชรน้ำหนึ่งนั่นจะมวยเข่า
มวยเข่า
ของพี่นุ้ยนะ
ของพี่นุ้ยครับ
คู่นี้มุมมองเขาพี่น้อยว่าเช้าถ่ายรูปผมดูรูปร่างเนื้อตัวนี่ไม่หนีกันมากนะ
ไม่หนีกันธรรมดา VIP ต่อยใครจะเสียเปรียบ
แต่วันนี้ไม่เสีย
ไม่เสียเปรียบผมดูแล้ว
เป็นไงบ้างคู่นี้พี่น้อยคู่แรก
VIP ก็มวยเป็นมวยเปิดเกม
ครับ
เดินต่อยหมัดฟันศอกบูสู้ดีเพชรน้ำหนึ่งก็จังหวะเข่าดีแม่คุณนี่คู่ขี้รักพี่เสียดายน้องผมยังชอบเพชรน้ำหนึ่งท้ายๆ
ครับ ครับ คือ
เหนียวแน่นดีกว่า
ชอบลูกล็อกคอ
ครับล็อกคอ
ล็อกคอแล้วแทง
แทง
ไอ้นี่แต่ถ้าล็อกคอไม่ได้ก็ตัวใครตัวมันนะ
ครับ
พี่น้อยก็เลยออกไปที่เพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสีเมืองอ่ะมุมน้ำเงินเอามาดูคู่ที่สองหน่อยหลานย่าแก้วครับเจอกับรุ่งราวีโอ้โหหลานย่าแก้วนี่เก่าเก่ากึกนะ
ครับ เขากึก
เจอรุ่งราวีนี่ก็ชกมวยมานาน
ชกมานานแล้ว
รูปร่างเนื้อตัวว่าเช้านี่ก็ไม่หนีกันมากนะ
ไม่หนีกันมาก
รุ่งราวีรุ่งจะไล่ลอยลอยลอยกว่าวันนี้เกิดไหมรุ่งราวีนี่วันนี้
แม่วันนี้ก็เหนื่อยหน่อยครับหลานยักษ์แก้วนี่
ครับ
ระยะนี้สดเหลือเกินเป็นมวยเตะขาต่อยหมัด
อ่าฮะ ครับ
แทงเข่ารุนแรง รุ่งราวีฝีมือครบเครื่องระยะหลังนี่โดนหนักๆไม่ค่อยได้
แต่ว่ารอบนี้ไปซ้อมเห็นว่าซ้อมอยู่ไอ้สายน้ำทางคีรีนะซ้อมอยู่ผู้นิติกรคู่ปั้งคู่ซ้อมเยอะแต่ร่างกายว่าเช้าผมดูเนื้อตัวดีในรุ่งราวีว่าเช้าเนื้อตัวดีมากพี่น้อยออกไปมุมไหน
หลานยักษ์แก้วครับ
ออกไปหลานยาแก้วเอามวยฟอร์มสดนะ
ฟอร์มสดนี่เสมอต้นเสมอปลายดีครับ
โทษทีออกไปหลานยาแก้วเอามวยฟอร์มสดนะอันนี้ก็ต่อยหมัดฟันศอก
ครับ
บูสู้ดีนะ
บูสู้ดี
แต่พี่น้อยก็เลยออกไปที่หลานยาแก้วมุมแดงสำหรับคู่ที่สองอ่ะมาดูคู่เอกนะชิงแชมป์ว่างชิงแชมป์ครับจรวดศึกกับชาติชนินแม่คู่นี้ไม่เคยปะทะนะ
ไม่เคยปะทะกัน
ว่าเช้ารูปร่างเนื้อตัวจรวดศึกสูงยาวกว่าชาติชนินหลายเส้นนะพี่น้อย
ผมยาวครับ และแข้งซ้ายนี่เป็นมวยจังหวะไม่มือวางแข้งซ้ายได้แม่นยำวงในก็ขวางแทง
ครับ
ชาตินรินทร์ก็จังหวะฝีมือครบเครื่อง
ครับ
แต่ว่าผมยังชอบจรวดศึกนี่
ดูว่ายาวอ่ะ
ไอ้ซ้ายต่อยซ้ายวงในขวางแทงได้ดูแรง
ล็อกคอแล้วก็เตะซ้ายในแข้งซ้ายเนี่ยเร็วนะแต่ถ้าแข้งซ้ายออกทำงานดีๆวันนี้ก็ถามว่าน่าจะเข้าวินได้
ล็อกคอครับ แข้งซ้ายเตะแม่น ครับ
แต่แข้งซ้ายออกไม่ได้ก็เจอหน้าเสือสจโต้งแน่วันนี้
ครับ
นะพี่น้อยก็เลยออกไปที่มุมแดงจรวดศึกนะสำหรับคู่เอกนำรายการเอามาดูคู่ไฮไลท์คู่ที่4หน่อยก็ถือว่ามาแทนไอ้หยกนเรศวรไม่ได้มาก็เลยเอาไอ้เจ้าเคตัสมาใช่ไหม
ครับ เคตัสมาแทน
กับโชคชัยชาญเป็นไงบ้างคู่นี้
โชคชัยชาญก็เป็นมวยในรายการ ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือดีเคตัสนี่ก็ซ้อมอยู่กับค่ายทอแสงเทียนน้อย
ครับ อ่าฮะ
วันนี้ผมอยากจะให้ ลองเคตัสถ้าเป็นรองนะ
อ่าฮะ
น่าลองดูแล้วการผ่านมวย ดีกว่าถึงนานๆชกทีผมดูเคตัสนี่ ยังดีกว่าหน่อยครับ
ดีกว่านะดีกว่าโชคชัยชาญก็ไม่น้อยออกไปที่เคตัสสำหรับ คู่ที่4อ่ะคู่แรกพี่น้อยออกไปที่
เพชรน้ำหนึ่ง
เพชรน้ำหนึ่งคู่ที่2ออกหลานยาแก้วนะแล้วก็คู่เอกออกจรวดศึกแล้วก็คู่ที่4นี่เคตัสนะ
เคตัส
อ่ะทีนี้3คู่อ่ะ
3คู่ก็ หลานยาแก้ว
หลานยาแก้ว
จรวดศึก
จรวดศึก
เคตัส
เคตัส3ตัวของพี่น้อยอ้าวขยับมาเหลือ2ตัว
คู่ที่2หลานยาแก้วอยู่แดงที่ชกกับลุงลาวี แล้วก็คู่เอก จรวดศึกอยู่แดงครับ
สองตัวก็คือ จรวดหลานยาแก้วกับจรวดศึกแดงทั้งคู่นะทีนี้คือ2ตัวอ่ะตัวเดียวโดดๆแล้ววันนี้ชอบตัวเดียวแล้วไม่เอาคู่อื่นเอาแบบตัวเดียวแล้วกลับบ้านเลย
ครับ จรวดศึก คู่เอกคู่ที่3ครับจรวดศึก
เป็นต่อก็ต้องต่อเลย
เป็นต่อก็ต้องต่อ
หันหลังต่อไหม
ยังไงก็ต้องออกตัวได้
ออกแต่ได้
ครับ
คู่ถ้าคู่เดียวของพี่น้อยนี่ออกจรวดศึกสจวิชิตเมืองแปดริ้วนะนี่คือการวิเคราะห์วิจารณ์เช้านี้กับพี่น้อยเมืองนนท์อ้าวฝากช่องติดตาม AM อีกทีหนึ่ง
แล้วก็
เดี๋ยวเขาช่องเจ็ดสีเอาฝากเอาช่องเจ็ดสีก่อนเอาฝากเจ็ดสีไว้ตัวนึงอ่ะ
ช่องเจ็ดสีคู่เอกวันนี้ก็เพชรน้ำงาม เกียรติพันธมิตรหรือเพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่
อ่า ฮะ
กับแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนัน
อ่าฮะ
วันนี้ผมยังชอบเพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่
เป็นไงมวยไปทำงานประเภทยังไง
ประเภทฝีมือดีอาวุธหลากหลายแก้วฟ้าน้อยก็เป็นมวยจังหวะเข่าดีเพชรน้ำงามครับผมดูแล้วเข้าออกรวดเร็วดีกว่า
ดีกว่า นี่คือคู่เอกช่องเจ็ดสีพี่น้อยฝากไว้หนึ่งตัวคือเพชรน้ำงาม BK เขาใหญ่อ่ะถ้าฟังตรงนี้ไม่ทันเดี๋ยวไปตาม AM ช่อง
ครับ
AM ต่อ
คือ657ครับผมพูด
กี่โมง
9:10 น.ถึง 10 โมงเช้าผมพูดสดๆนะครับเพราะสถานีวิทยุรายการมวยไม่ว่าวันธรรมดาหรือเสาร์อาทิตย์เหลือรายการเดียวผมเท่านั้น
ครับ
นอกนั้นก็จะไลฟ์สดกัน
ครับผมแต่ของพี่น้อยยังใช้ระบบเดิมๆระบบเก่าแก่
ครับ กำกับ คนเก่าแก่ครับ
ให้ชาวบงชาวบ้านเขาฟัง AM ที่บ้านทรานซิสเตอร์สมัยก่อนเอาละนี่พี่น้อยให้หมดแล้วนะฮะโอเควันนี้ก็ขอบคุณพี่น้อยแล้วก็ขอบคุณ
ครับ
FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็มาเจอพี่น้อยใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ